พายคุมพายนะครับ เพื่อนๆพายคุมพายทิศประจิมนะครับในละกิจนะครับสามสิบเก้าพายนะครับเพื่อนๆเอกอัคคีนะครับเพื่อนๆสมหญิงนะครับหญิงเขียวนะครับพิมพิลาไลยนะครับสายสุดานะครับแม่อนงนะครับ น้องนุชนะครับเพื่อนๆนีรนาถเสาวลักษณ์ เนตรนภา ณฤมล แม่แย้มนิ่มนวลแม่พัดสอนสวงสุดาง แม่เด่นฤดี พวงทอง เลไล การสุดา โขมพัฒน์ แม่สุรินทร์สวงละพัฒน์ ขวัญจิรา มนตา อีเมียน ลำพึง แม่เลียม ทองดี สีดา ทองควาว โมลา วันทอง แม่ลาวทอง พวงพกา พกากอง ตายโหงตายท้องกลมนะครับปลุกผีลุกขึ้นมานั่งนะครับเพื่อลนเอาน้ำมันจากคางหน้าท้องและอวัยวะเพศนะครับเอาอวัยวะมาต้มนะครับเพื่อนๆ เพื่อเพิ่มเสน่ห์นะครับเพื่อนๆนะพายทิศประจิมนะประจิมในละกิจในละกิจเป็นภาษาโบลีนะบาลีนะเพื่อนๆนะ เอามาให้ดูกันนะเป็นพายคุมพายนะ นะเพื่อนๆนะเอามาให้ดูกันนะครับผมครับนะ โอ้โหดูเท่านะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับดูการลนเทียนนะครับเอกลักษณ์นะครับการไหลของเทียนนะครับความเก่าของสายสิญจน์นะครับเพื่อนๆนะ เอามาให้ดูนะครับโอ้โห นะครับขวดใหญ่นะครับเพื่อนๆสามสิบเก้าดวงจิตนะครับ นะครับเพื่อนๆนะ เอามาให้ดูกันนะครับ ของเก่ามีดวงจิตมีดวงใจแน่นอนนะครับปู่อ้วนหมอเวียงนะครับ นะครับ ชื่ออาจารย์ท่านนี้ประสบการณ์สูงนะครับเพื่อนๆลูกค้าผมเช่าไปมีประสบการณ์มากมายนะครับเพื่อนๆนะ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับเดี๋ยวจะหาว่าโมเมนะครับเพื่อนๆ นะครับครูบาอาจารย์ท่านทำท่านบันทึกไว้หมดนะครับเพื่อนๆนะไม่ได้ยกเมฆนะเพื่อนๆนะ นะของไม่ดีไม่รู้จะเอาเงินไปซื้อทำไมนะเพื่อนๆนะเก็บเงินไว้ดีกว่านะใช้ก็ต้องใช้ของดีๆมีดวงจิตของเก่าๆนะเพื่อนๆนะ โอเคนะครับมนต์สมุทรสาครครับสวัสดีครับ